สวัสดีครับ เฮ็ดคลิปสั้นๆ พี่น้องครับ ชีวิตของชาวชนบทครับ ชาวบ้าน บ้านที่ผมอยู่ บ้านเกิดเมืองนอน เขาเจ้าก็สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เป็นอาชีพเสริมครับ ในการเฮ็ดนาครับ ผู้ละ 10 กว่าตัว 20 ตัวพี่น้องครับ ก็มาเฮ็ดคลิปพี่น้องครับ ก็มีเพิ่นก็มีงัวหลายตัวอยู่เด้ครับ น้องสาวนะครับ บ้านเพิ่นก็หลังนั้น หญ้ามันยาวครับ ก็เอาเฮ็ดแทนเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเนาะครับ เอามาแทนเครื่องตัดหญ้าก็สิเล็มกรอบๆ ครับ อยู่หน้าเดิ่นบ้านนะพี่น้องครับ เอาคลิปไปเบิ่งครับ เฮ็ดจักหน่อยมีหลายตัว เอาเข้ามาสามตัว น้องสาวว่ามีงัว 14 ตัวพะนะพี่น้อง 14 ตัวครับ ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าตัดยุงตัวพี่น้องแทน ผมว่าไปไสช่วงนี้ก็ยังอยู่ครับ รอลูกชายครับ เฮ็ดคลิปเป็นหยังครับ ก็ขายบัตรขายปี้ครับ ซอยพี่ซอยน้องไปเนาะครับ ซอยหล้าลำละครครับ อันนี้เป็นทางครับ อันนี้ก็งัวตัวหนึ่งครับ ผมมาฝากไว้บ้านครูคำจันทร์ของน้องสาวนะครับ บ้านคุณครูครับ เนี่ยพี่น้องครับ งัวครับ งัวครับ มึงพี่น้อง ก็แดดอยู่พี่น้องครับ แดดแซมๆ ย่างตากแดดเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องมึงนะพี่น้องครับ ครับ ก็ขายบัตรขายปี้ไปครับ บอกไปครับ ล่าลำละครไลฟ์โชว์ EP ที่ 4 ครับ อยู่บ้าน อยู่สะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ ครับ ก็ฝากด้วยบัตรราคา 119 คะแนนพี่น้องครับ ทักไปที่ล่าลำละครแฟนเพจครับ หายใจเข้าก็ขายบัตร หายใจออกก็ขายบัตร พี่น้องอย่าว่าจั่งซั้นเด้อครับผมครับ ครับ มันเป็นหน้าที่ที่เฮาสิมาซอยลูกซอยเต้าเนาะ ขายบัตรขายปี้ครับ มื้อแลงก็สิมึงกระต่ายครับ น่าจะขึ้นได้นะมั้งครับ โทรศัพท์เพิ่นซื้อใหม่ เมื่อคืนมีปัญหา ขอโทษขออภัยของพี่ของน้องครับ ไปขึ้นกับพ่อเต้พี่น้องครับ มื้อแลงครับ มื้อแลงขึ้นกับพ่อเต้คือเก่าครับพี่น้องครับ แดดครับพี่น้องครับ แดด ย่างเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง ขายบัตรขายปี้ไปอยู่หม่องเก่าได้ ขาสิจังพี่น้องเนาะ ครับ ขาสิจังพี่น้อง คือเป็นมืดๆ เนาะ ไม่เนาะ ก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยครับผม โอ้ กำลังเก๊กถ้วยเก๊กชามครับ มื้อนี้มีงานขาวดำมั้งครับ เพิ่นมีคนเสีย ที่มีคนตายนะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้หน้าบ้านแพทย์ครับ แพทย์วุฒิครับ ก็นับถ้วยนับชามครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ มันครบครับ กับพวกผมครับ ไปเดินทาง ก็สิเดินทางไปครับ สะหวันนะเขต บักหมี หมี หมีครับ บักหมีมาวัดครับพี่น้องครับ เวลาย่างกายหน้าวัดมันจั่งสิบ่เห่า ครับ ก็มาครับ ย่างวัดขายปี้นะครับ จะได้เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ก็ร้านน้องสาวครับ ขายเป็นร้านขายเครื่องครับ เป็นร้านขายเครื่องขายหยัง โอ้ย กำลังกินข้าวครับ น้องสาวกำลังกินข้าวพี่น้อง มันกินข้าวหยังน้อง โอ้ ลาบงัวครับ กำลังกินลาบงัวแกงหน่อไม้วะนะว่า
แกงน้ำหวานใส่ไข่มดแดงนี่
ครับ
ส้มตอนเพื่อ
ปวดเมียส้มตอน โอ้ย
ส้มตอนกินบ่เพีย เพียส้มตอนเอาเบิ่ง จะแซ่บบ่ พูด
ครับ
เติมหน่อไม้ พูด แกงหน่อไม้หวานอีกพร้อม
ครับ
บ่อึด
วันที่ 30 พ้อกันที่สะหวันนะเขตพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้เฮ็ดคลิป
ปลาทู
ขายบัตรขายปี้เก่าแล้วครับ ผมก็จะเดินทางครับ ใส่บัตรบริพาทไปครับ ได้ 3 มื้อพี่น้อง วันที่ 30 ก็จะเดินทางข้ามสะหวันนะเขต สิไปบ้านลูกไผ่พี่น้องครับ ครับ สิไปหาดองครับผมครับ
ไป ไปยามลูกไผ่
แต่ลูกไผ่อยู่กรุงเทพฯ บ่นี้บ่นี่ แต่พ่อปู่สิไปหาดองก่อน ครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้เด้อพี่น้องเด้อ บัตรราคา 119 คะแนนครับ ทักไปที่ล่าลำละครแฟนเพจ ครับผม ครับ ทักไปพุ่นเด้อ อันนี้ก็หลานไส้ เสียวหยังลูก โอ้ มีตังค์อยู่บ่ ครับ นั่งหลาย นอนหลายก็ขาจังพี่น้องครับ นี่ยามมาเล่นนำน้อง มันนุ่งไปสิละ ก็ขายบัตรขายปี้ไปนะ พจน์สิไปไส โอ้ ครับ วันที่ 30 ก็พ้อกันอยู่สะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อครับ สิข้ามของอองลองอองลองนะครับ พี่น้องครับ วันที่ 30 สิข้ามของอองลองอองลองไปบ้านกับลูกไผ่ไป ครับ คอนเสิร์ตล่าลำคอนไลฟ์โชว์ EP ที่ 4 พี่น้องครับ คราวนี้บัตรเปียขายได้ไปประมาณ 1,300 ครับ 70 กว่าแล้วพี่น้องครับ โอ้ 80 กว่าพี่น้องครับ จำผิดยอดเนาะ มื้อเช้าครับ สรุปรวมกันไปแล้วครับ ครับ เป้าหมายก็อยู่ที่ 2,000 ปี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาซอยกัน ครับ บ่ายๆ โมงผมก็ขึ้นไลฟ์สดขายบัตรขายปี้ก็แล้วพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อครับ หมู่บ้านก็ยายปู่กระต่ายหน้าลาเด้อครับ เข้ามาซื้อบัตรซื้อปี้ซอยกันครับ หมู่บ้านก็ได้อยู่ 14 ใบพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่คุณน้อง ขอบคุณแม่เทีย ขอบเอฟซี กับต่างประเทศ เอฟซีสหรัฐอเมริกาเนาะ แม่เทียเนาะครับ ก็ผมจำบ่ผิดนี่นะครับ เป็นเอฟซีจากอเมริกา คุณแม่เทียก็สนับสนุนมาห้าใบพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ มาหนึ่งมือน้องสาวกินก้อยครับผม ครับ ครับ ครับผมครับ มากับหลานเนี่ยเพิ่นมาซื้อของครับ อันนั้นก็สุขศาลาครับ ซุมื้อเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลป่าสังพี่น้องครับ นี่ก็เป็นร้านค้า ร้านโรงหานนี่ครับ นี่ร้านขายเครื่องเนาะ ทางเพิ่นมันว่าเนาะ ร้านขายเครื่องครับ
ในโทรศัพท์ไผบ้า
แต่บ้านเฮานี่เพิ่นเอิ้นร้านขายของชำพี่น้องครับ มีทั่วไปครับ ส้มตอกส้มตำครับ มีหมดตำตะหลอกตะเลพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนได้อพี่น้องเด้อ กับร้านน้องสาวพี่น้องครับ ครับ ออกมานั่งเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ วันที่ 30 พ้อกันพี่น้องครับ ข้ามของไปที่สะหวันนะเขตพี่น้องเด้อครับ ไปพ้อกับปู่กระต่ายครับ ก็ไปนอนบุญจักคืนหนึ่งครับ ยามมื้อเช้าก็ไปเอาบุญขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวอยู่ครับ ใกล้ๆ สะหวันนะเขตพี่น้องครับ ไปเอาบุญขึ้นบ้านใหม่เนาะ กับพี่น้องผู้ใดฟังเอฟซีทาง สปป. ลาว ทางฝั่งซ้ายครับ ไปพ้อเจ้าพ่อปู่กระต่ายครับ ตัวจริงรูปหล่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ ก็ยังเป็นโสดอยู่ครับ ลูกเมียบ่มีครับ ก็ไปพ้อปู่กระต่ายได้ครับ อยู่สะหวันนะเขตครับ วันที่ 30 ครับผมครับ กับวันที่ 1 ครับ ก็ได้ไปขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวครับ อย่างนะครับ ก็ได้ขึ้นนี่ก็ได้บ้านแล้วพอดีครับ ล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่พี่น้องครับ ก็ได้ไปพ้อพ่อดองแม่ดองครับ อยู่พุ้นละ สะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะครับ ก็ได้เฮ็ดบอดี้พาสไปจัก 3 มื้อพี่น้องครับ สิบ่ใส่พาสปอร์ตครับ เอาเฮ็ดคลิปไปซ้ำดีนะพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ